อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยทำไงดีอยากโดนฝัดจังเลยอ่ะโอ้ยทำไงดี
เรามาพบกับ KiYoMi
โอ้ยปัดเข้าไปปัดแม่งคนแรกเลยนะ
อ่าครับผมวันนี้เรามาพบกับ KiYoMi นะครับเดี๋ยววันนี้ KiYoMi จะพาเอาไปสิบสองทั้งสิบสองตัวไปลงสองสองกัน อ่าหลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานโอเคมา
โอ้ก็อยากโดนฝัดจังเลยอ่ะไม่ได้เจอกันนาน
ได้ข่าวเลิกเล่นไม่ใช่เหรอได้ข่าวว่าเลิกเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
เลิกเล่นที่อะไรโยสัตว์
ไม่ได้เจอกันนานอ่ะนะ
ได้ข่าวว่าเลิกเล่น
เที่ยไม่เจอสักทีวะตัดภาพ
จุดใจชาย
เราก็ได้ไปแล้วนะครับผม รอมาประมาณนั้น เรามาดูกันดีกว่า
เอออยากก็อยากโดนฝัดจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวมึงโดนแน่
เงียบเงียบเงียบแผนการของเรานะครับเอาไปปุ๊บ ตัวลงมาให้เจอแล้วปัดให้สุดด้วย
ปัดใคร
ปัดใครวะ ปัดโรมัน
ปัดโรมันอ่ะปัดไม่ให้
ปัดโรมันเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่หมอบก่อนไอ้สัตว์เฮ้ย
โรมัน
หาที่หมอบก่อน
โรมันอยู่ไหนอยู่ไหน
จอยเว้ยจอยเว้ย จอย
จอย
น้องยกมาข่าวน้องยกมาดีนั่นข่าว
ไปไหนอ่ะไปกับพวกเชียร์เหรอ
เฮ้ย
แล้วใคร
อย่าปัดอย่าปัดอย่าปัด
เอาวะวะ
ปัด
นั่นเขาพูดเอง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยม่วง
เฮ้ย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาแม่งดิเร็วเร็วเฮียเปิดจุดเล่าเร็ว ดิเฮีย
ใครเปิดใครเปิดใครเปิดไอโรมันเปิด
ทำไม power
โรมันเปิด
เลื่อนรถวะ
เฮียมึงมาเปิด
โดยแครอท
โดนใครหลอกตี
เฮ้ยพี่ก้าเรามาช่วยกันตีมัน
ไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยมีตัว
ใช้ใช้ไอ้มาร์คมาร์คไปปิดดิมาร์ค
เฮ้ยข้างคาวมาเว้ย
ไปปิดดิไปปิดดิ เฮ้ยเหี้ยข่าวมาปัดไปปิดดิไปปิดไปปิด ไปปิดขึ้นข้างบนไปปิดไปปิด
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรจะ
เฮ้ยก่อน เฮ้ยเดี๋ยวตั้งไฟเดี๋ยวก่อน เฮียอะไรเว้ย ลงไป
นั่นแหละ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยเหี้ยกว่าจะเปิดเสร็จไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้มันตีป้อมมันตีประตูแล้วไอ้เหี้ยไอ้ขาวมา
วอใครวอใครนะแม่งวอใครนะแม่ง
พ่อมึงดิ
เอาดิ
พ่อมึงดิ
ขาวมาขาวขาว
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ก้าเห็นแกะข้างขวาแล้ววะ
โดนลุมไป
เห็นแกะไหม
โดนไปกระทืบจับก็
เห็นแมว
ไอ้เอาแกะเอาแกะเอาแกะ
เอามาอีกตัวแล้ว
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยเอาเอา
โอ้ย
ขาว
เอาแกะเอาแกะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เออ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 
เออ
เออ
ปืนแม่งปืน
เฮ้ยอย่ากลางอย่ากลางมาค่อยค่อยค่อยหลอยทีละนิด
ไม่ตื้อแมวเลยวะโอ้นี่ทีมจัดปะเนี่ย
เออคาสิโน
เย็ดแม่นี่ทีมจัดปะเนี่ยข่าวอย่างเยอะเลย
สัตว์สองสองสี่ตัว
แม่
สองตัว
แมวปืนอัดประตู
ใครปืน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 
แมว
เฮ้ยตอกหมาเบ้ดิวะรอพ่อตัดลิฟบิ้นเหรอไอ้ตัดตายหาไป
ผ่านตาย
นะผมตอนนี้ผมไม่รู้แหละว่าแม่งทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยไม่ต้องเล่นกูก่อนด้วยเฮียมาเล่นกูก่อนอ่ะ
เฮ้ยตึ๊บเอ้ยกูทำเหี้ยอะไร
เว้ยไอ้ชิบหายแล้ว
กูจัดการเอง
เฮ้ยมันมีต้นเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิเออเออ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ยิงกูไอ้ชิบหาย
ไอ้ปัดไอ้ปัดไอ้ปัดตายไปตายไป
เฮ้ยเนียนอยู่ไม่เห็นเนาะ
แม่บังเกอร์
อ้าวเหี้ยกากู
เลือดแม่งเหลือตี
เหลือสี่อ่ะเหลือสี่
เหี้ยแล้วแม่งเหลือตี
ตายเลยเหรอ
ไอ้ตุน
กระโปง
ก่อนอยู่ไหนก่อน
อยู่นี่แหละ
เอ้ยช่วยกูด้วย
เปิดเสาดิเปิดไอ้เหี้ยใครละลาวะ
กระตุกกระตุก
ไอ้เหี้ยใครละลา
เออมึงตายไอ้เหี้ยข้าวแม่มึงเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
เหี้ย แม่งปิดประตูแม่งปิดประตูแม่งปิดประตูไงวะแม่งเปิดไงวะ อุ้ยคุยหมา
เจ็บ
คุยหมา
เจ็บ
กลับไหม
มันเจ็บไหมเหี้ยเอา
ไม่เจ็บเว้ย
เอาแม่มึงกูเจ็บมึงมาเจ็บกูเจ็บก็มึง
อยู่ไหนอะเปิดเสาก็ดีเปิดเสาเปิดเสา
มันอยู่ไหน
เอ้ยมันตีประตูอยู่อ่ะยิงสาร
นี่ไงตูนนี่ไงกูเจอตูนแล้ว
เอ้ยเข้ามาเข้ามาเอ้ย
แม่แม่หมาหมาแม่มาสับกูแล้ว
พร้อมกันแล้วตืบ
เฮ้ยเฮ้ย
เออพักไปแล้ว
ตูนอยู่ไหนนั่นไงตูน
เฮ้ยมา
ค่อยๆเปิดเสาไปค่อยๆเปิดเสาไปค่อยๆเปิดเสา
เฮ้ยกูจัดการตูนเอง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยกูเล็งแม่ง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ตอกหน้ามันทีนึง
เฮ้ยเอาแมวแมวแมว
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเอาเว้ยเอาเว้ย
แมวล้มแล้วแมวล้มแล้ว
ตูนอยู่นี่ตูนอยู่
ไอ้แมวตายแล้วเว้ย
หาตุนหาตุนหาตุนกระทืบตุน
นี่ไงนี่ไง
กระทืบตุน
นี่ไงนี่นี่นี่ปัดควยแม่งไม่ล้ม
ไอ้กระทืบตุน
ควยควยแม่งตายหาแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้ใครสักคนอ่ะเปิดเสา
เปิดเสาเปิดเสาเปิดเสา
ทางนี้มันมีเท้าทางนี้มีเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตื้อแมวเดี๋ยวตื้อแมวตื้อแมวตื้อแมว
เปิดดิครับเปิดดีรอพ่อตัดที่หรอ
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดโลกเปิดโลก
เปิดเปิดเสาดิควายเอ้ย
แมวอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ถามเปิดอะไรอ่ะเปิดเสาไอ้เหี้ย
ก็ดูแมวดิ
ถามเปิดอะไร
ตายปะเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยถามแบบเปิดอะไรเปิดเปิดเปิดเสาไอ้เหี้ย
เปิดหนังโป๊มากไอ้เหี้ย
เปิดตีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ขึ้นไปปิดประตูดิ
เปิดปิดขึ้นไปปิดแอร์ดิ
อุ้ยอุ้ยแม่แม่งตายยากตายเย็นจังเลย
เฮ้ยอยู่ไหนกันการทำของเรา
เราเดินไปคู่หู
มาแล้ว
เฮ้ยเอาเอาเอาอยู่เสากลางไว้เสากลางอยู่เสากลาง
เรื่องของมึงเฮ้ยมึงก็อ่อนดิวะ
ทำไมแมวตัวเดียวมัน
อัดหน้าเลยเว้ย
แมวตัวเดียวแม่งฆ่ายากกัน
หน้าอะไรโดน
ตื้อเดี๋ยวตื้อเดี๋ยวเอาตื้อไอ้เหี้ยไม่ไม่โดนอีก
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาล้มล้มล้มไม่ดิมึงอ่ะไอ้เหี้ยข่าวแม่มึงดิ
มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้ก่อน
อยู่เสากลาง
เฮ้ยมันจะตายแล้วอีกร้อยเดียวอ่ะร้อยเดียวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ร้อยเดียว
ตายหาไหมตายไหมตาย
กาเหลือสี่ร้อยอยู่ตรงเสากลางตรงกลางบ้านเราอ่ะเห็นป่ะบ้านเรา
ไม่เห็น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 ไอ้เหี้ยหอนแม่งดิหอนแม่งดิ
แม่ฆ่ากูเนี่ย
หอนแม่งดิไอ้ห่าต้องต้องตัดลิปปิ้นหรอ
เฮ้ยพวกมึงอย่ายืนเป็นกระจุกดิวะไอ้พวกมึง
หอนหอนหอนดิหอน
แล้วหอนไปแล้ว
เออเออ
หอนพวกไปวอ
เฮ้ยเปิดประตูยังไงอะยายแม่
กระตุกที่หายเลยยัดเตะ
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เดินมาเลย
อุ้ยอุ้ยแม่งมาอุ้ยแก่แม่งเยอะที่หายเลยอุ้ยกากก็ยิงกูจังเลย
แม่งไปนู้นไอ้เหี้ยทีแม่งตัวเหี้ยอะไรเต็มเลยเฮ้ยมามามา
อุ้ย
พันมาพันนั่นเลยนั่นเลยกัน
คุยคุยไอ้เหี้ย
แต่ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอสพีหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีข่าวเว้ยเดี๋ยวกูมีข่าว
นั่นน่ะมึงเห็นหมากันมา
เฮ้ยแม่งล้านไอ้เหี้ยมันล้าน
พวกมึงไม่ช้ากันวะพวกมึงเห็นหมากันไหมน่ะ
สบายเหี้ย
แล้ว
เอ้ยเอ้ยโรมันโร
อะไรอ่ะ
เออ
อะไร
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไปช่วยแซมดิไปช่วยแซมดิไปหาแซมดิ
ชนะนี่มันต้องเท่าไหร่นะชนะนี่มันต้องเท่าไหร่
พันหกพันหกกว่า
สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นทองดิ
โอ้ยเหี้ยแมวคุยโอ้โหเลือด
โอ้โหดูแม่งดูแม่ง
ใครเปิดเสาอยู่วะใครเปิด
คิวอินเหรอ
เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยเดี๋ยวเปิดเสาให้
เอาเวอร์ตอมยังไงครับมึงมาเจอกับแกะ
เฮ้ยค้ากาค้ากา
เอาวานมาได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยหมันป้ายแล้วตา
แม่มึงไหนกาเหี้ย
โอ้ดิเหี้ยใครเที่ยวกับกูไอ้เหี้ยขาวมาไงอ่ะ
อุ้ยหายเลยมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาดิเขาดิเขาดิ
เฮ้ยแมวมาแมวมา
เฮ้ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นมันเปิดแล้วฝั่งโน้นมันเปิดเสา
เฮ้ยกากากา
เฮ้ยขึ้นไปปิดข้างบนหนึ่งอ่ะเฮ้ยไอ้ขึ้นไปนะปิดข้างบนนี่
ไปปิดข้างบน
ไอ้ดังเน็ตดังเน็ตไป
ปิดทำไมวะ
ไปปิดข้างบนไปเลยเปิดเปิด
จอดตูดกูอยู่วะ
เฮ้ยก่อนช่วยกูด้วยกูจะตายห่าแล้ว
ไอ้ที่โดนพิษแม่มึง
ก่อนแมวปืนก่อนแมวปืน
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยล็อกหมาได้แล้ว
ไหนวะ
ไอ้กดแม่งหลับกู
ฝั่งนู้น
ไอ้ตีไม่เปิดเตาดิตี
ทางขึ้นอีก
เสาเปิดแล้ว
ไอ้ตีไปข้างในทางขึ้นอีก
ไม่เปิดเหรอ
ขาวอ่ะ
เติมแม่งดิเติมแม่งดิเติมแม่งดิ
เพราะว่าตอนครับว่าค่อยไหลเสานะครับเพราะว่าตอนครับเฮ้ยทุกคนครับผมขอไหลเสานะครับเท้านะ ห้าอย่าไปตรงกลางพยายามอย่าไปตรงกลางลงมาด้านซ้าย
โอ้ยนี่ทีมจัด
ไม่เคยปิด
ซ้ายกับขวาเออนั่นแหละประมาณนี้แหละเดินตรงไปเดินตรงไปเห็นเปล่ามันมีตัวเหี้ยตัวนึง
เปิดเสาให้
ลิงกระทืบลิงกระทืบลิงไอ้ลิงกระทืบลิงกระทืบลิง
หายไปไหน
แลมลิงออกหน้าแม่งตอกหน้ามันตอกหน้ามันตอกหน้ามันดิตอกหน้ามันผมเรียกตอกหน้ามันบอกให้ตอก
ทีแม่งทีมจัดปะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแขนเหรอวะทำไมกูไม่เห็นแขนมันวะเฮ้ยเฮ้ยเออน่ะสวิงหน้าแม่งให้แหกสวิงหน้ามันให้แหก
กูกดเอง
เขาก็เดินหนีก็ได้
ไปเลยไปเลย
ดีทีเอสสวิงไม่เข้ามันก็เดินหนีก็ได้นะเฮ้ยใครเอาวานมากูตบดิ้นเลยนะเว้ย
กูนี่ไง
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วไอ้ควายมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
ข้างซ้ายเปิดเสาอยู่ช่วย
ออกวัน
หอนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเออดีมากไอ้สัตว์ควายตื้บมาในอ๋องอ๋องตื้บมันอ๋อง
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋องตื้บแม่งดิอ๋อง
หอนไม่ได้ไอ้เหี้ยหอนไม่
ตื้บแม่งดิเหี้ยแมวควาย
เฮ้ยไม่มีใครช่วยเลย
เหี้ยแม่ง
อยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะ
อุ้ยไม่เหี้ยแม่งนำแล้วเนี่ยโอ้ยเหี้ยแม่งนำแล้วอ่ะ
แม่งเลย
เหี้ยแม่งนำ
เฮ้ยทำไมยูพีไม่ล้มวะ
ลิงแม่งแขน
เหี้ยแม่งไม่ล้มอ่ะไม่โดนตอกไม่โดนเหี้ยไม่ล้ม
มันแขนอยู่ไงลิงมันแขนอยู่
ไม่ใช่เท้าดิโดนตอกไม่ล้มโดนทั้งขุดโดนทั้งตอกไม่ล้มมึงดูมึงดูดูดู
ตายห่าแล้วไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตาย
เลยเปิด
เฮ้ยเหี้ยแม่งนำแล้วแม่งนำแล้วไอ้
เลยเปิด กูรู้แล้ว
ไอ้พวกมึงไปทางด้านซ้ายกันนะเว้ยพวกมึงไปทางด้านซ้ายกัน
โอเค
นี่ใช่ไหมนั่นน่ะระหว่างนั้นน่ะ
ฮะ
เปิดเปิดก่อนนะไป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 
ไอ้คอมตรงนู้นปิดเปล่าวะคอม
แต่ว่า
ซ้ายปิดเปล่าวะตรงมึงอ่ะ
ไปลอยด้านซ้าย
ไม่ปิดไม่ปิด
ซ้ายบน
โอเคโอเคลอยลอยไป
โอ้ตอนนั่นแหละมากครับผมเดี๋ยวจะไปลอยกลางบนนะ
ลอยแม่งทุกเสาเนี่ยแหละ
นั่นแหละลอยแม่งให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยกากแม่งมาว่ะ
เหี้ยพวกอีกได้ไม่ต้องเหลือหรอยสาวไม่ให้หมดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยกากแม่งมาว่ะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งต้องป่าร้อยพ่อเฮ้ยเฮ้ยพยายามไปด้านขวานะ
เฮ้ยนำแล้วเฮ้ยนำแล้วเฮ้ยนำแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแม่งเฮ้ยปิดปิดปิดประตูซ้ายบนดิปิดประตูซ้ายบน
แล้วปิดแล้ว
เฮ้ยปิดประตูซ้ายล่างนี่ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างปิดประตูดิตัวเหี้ยอะไรวิ่งไป
เฮ้ย
เออนั่นแหละปิดแบบนี้แล้ว
เอา
อย่าไปฆ่าลิงเลยมั้งลิงอะอย่าไปฆ่ามันเลย
อ๋ออ๋อไม่ต้องเขาขู่เขาไว้ขู่เขาไว้ก่อน
เฮ้ยแมวมาแมวมาเดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้า
เอาแมวดิเข้าแมว
ทำไมกูเห็น ขาวตัวไหนวะ เอาเหี้ยขาวตัวควยนี่มาเฮ้ยตัวควยนี่
เฮ้ยเอาแมวดิแมวอ่ะ
เฮ้ยใครเฮ้ยตอกแม่งนี้แต้ม
ซื้อแมวซื้อแมว
โอ้เจ็บกดไม่โดนเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเห็นข้างล่างว่าเห็นล่างเปล่าเห็นล่างเปล่าไปหลอดด้านขวาไปหลอดด้านขวากูหน่อยโรมันโรมันไปหลอดด้านขวาด้านขวาล่างกับกูหน่อยไปหลอดขวาล่าง
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโดนติดทามไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องแล้ว
เฮ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายมีใครไปหลอยวะ
ทำไมเปิดธงไม่ได้วะ
ไม่ทำไมกูไม่ปิดเปิดยังไงอะ
โอ้ยสัตว์ขาดเล่นแปลก
หนีก่อนหนีก่อนเอ้ยกระทืบกระทืบขาวกระทืบขาวกระทืบขาว
ๆตื้อพาวดิตื้อพาวดิไอ้ตี คนละตัวแล้ว เหี้ยหมาจะออก
เดี๋ยวหอนแม่งเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยหาย
เลยหอนเลยได้หอนเลยใครจะตายอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมลืมมันติดติดรีเวิร์สอยู่ไอ้ติดไม่ใช่ดิรีโวล
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ขาวนะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยตีตี เหี้ยเอ้ยห่อนไม่ทัน ช่างแม่ง
เตรียมหอนเตรียมหอนไอ้อันนั้นแหละไอ้ทัด
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ฮะ
ไอ้ไอ้ท้ามันใบกาไม่ใช่เหรอ
เราใบกา
เฮ้ยไม่ใช่อีกคนอะไอ้ทีทีทีดี้อะไรนั่นน่ะ
ไอ้แซมเหรอ
เออไอ้แซมนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหลอยบ้านให้
เตรียมหอนไว้ดีเถอะ
เดี๋ยวกูไปกดให้ก่อน เหี้ยแม่งกดซับตาหากูเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเรานำแล้วเรานำแล้ว
กูรู้กูรู้
เฮ้ยไอ้ทัศน์ไอ้ทัศน์กดเลยหรือกูกันให้
หมาจ่อแม่งไล่ฆ่ากูเนี่ย
เอ๊ะเกือบตาย เกือบตายค่ายแมวก็ที่ได้
ไอหมาหานี่แม่ง
เหี้ย
จะเสร็จยัง
เหี้ยเอ้ย
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยซ้ายบนดูซ้ายบนหน่อยดูซ้ายบนหน่อย
และอุ้ยโดน
กำลังเปิดซ้ายบนอยู่
ขวาบนขวาบนกูโดนหมาเนี่ยเหี้ยใครก็ได้ช่วยกูหน่อย
แต่นะไอ้แม่งโคตรซุปเปอร์เทพเลยนะ
เหี้ยซุปเปอร์เทพกูเลยอ่ะเอ้ยใครก็ได้ช่วยกูด้วย
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะเสร็จยัง
พร้อมมาหากูหน่อยพร้อม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปละไปเดินต่อ
พร้อม
ชนะ
ชนะ
ชนะเฉยเลย
ชนะ
ชนะครับ
ชนะไอ้เหี้ย
เย้ตบมือตบมือตบมือชนะนะฮะ
เอ๊ะ
เย้
เอ๊ะเอ๊ะ
เย้